สวัสดีค่ะ วันนี้คุนหมิงจะมาสาธิตการทำขนมปังนมเนยนะคะ วัตถุดิบก็จะมีเนยเค็มค่ะ เกลือ น้ำตาล นมข้นหวานค่ะ แล้วก็ขนมปังแค่นี้ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกก็ คน เนยเนยเค็มค่ะ อันนี้คุนหมิงเอามาวางประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วนะคะ ให้มันนิ่มค่ะ นี่ก็ไม่แข็งแล้วค่ะ คนแค่พอให้แบบแหลกลานก็พอค่ะ อ่า คนเท่านี้ก็พอแล้วค่ะ แค่พอแตกๆค่ะ แล้วก็ใส่ นมข้นหวานเลยค่ะ อันนี้เป็นเนยเนยเค็ม ห้าสิบ กรัมนะคะ อันนี้นมข้นหวาน ยี่สิบ กรัมค่ะ ก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่เกลือหยิบมือนะคะ นิดเดียวค่ะ ไม่ต้องถึงหนึ่งส่วนแปดช้อนชานะคะ คนให้แบบเนยไปทั่วๆนะคะ ไม่งั้นมันก็จะเค็มเป็นหย่อมๆค่ะ ก็ประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะ นี่ก็คืออ่าเดี๋ยวย้ายที่แป๊บนึงค่ะ นี่ก็จะเป็นขนมปังของเรานะคะ เตรียมไว้สี่แผ่นค่ะ นี่ ก็ทำทีละสองแผ่นนะคะ ทีละคู่ค่ะ นี่ อ่ะเริ่มเข้ามานิดนึง นี่คนนิดนึงกันค่ะ ตักมาทาเลยนะคะ ก็ทาให้ทั่วๆ ต้องทาให้ถึงขอบนะคะ เวลาแบบสมมติกัดไปคำแรกมันก็จะแบบอู้ฟินเลย อืมทาเท่านี้ค่ะ ประกบเลยอ่ะประกบไว้ก่อนแล้วกันค่ะ
ถ้าใครชอบเยิ้มๆก็ทาเยิ้มๆเลยนะคะ ถ้าสมมติใครทำแล้วกินแบบอุ้ยไม่ค่อยหวานเลยก็ใส่นมข้นหวานเพิ่มได้ค่ะ แล้วก็ถ้าใครไม่มีเนยเค็มก็ให้ใช้เนยจืดแล้วก็ใส่เกลือเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ
นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วสองแผ่นค่ะ คุนหมิงใช้มีดฟันเลื่อยนะคะ นี่เห็นหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ ยาวนิดนึงค่ะ หั่นเลยนะคะ เมื่อวานคุนหมิงลองทำแล้วใช้มีดที่เป็นเรียบๆอะค่ะ หั่นไปแล้วขนมปังมันก็เป็นเหมือนรอยตัดค่ะ นี่ เดี๋ยวต้องมีตกแต่งอีกนิดนึงค่ะ ประกบไว้ก่อนค่ะ ชิ้นแรกผ่านไปค่ะ เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ชิ้นนี้คุนหมิงจะหั่นให้เล็กลงอีกนิดนึงค่ะ ว้ายขนมปัง อืมอันนี้มันชิ้นเล็กค่ะ อันนี้ใหญ่มานิดนึง นี่ แล้วก็ เดี๋ยวเราต้องทากาวก่อนทากาว ให้มันติดกันค่ะ ทาเชื่อมไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะแยกออกจากกันค่ะ ติดลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวทาข้างบนด้วยนะคะ ให้ดูแบบเยิ้มๆเลยค่ะ ทาสองฝั่งเลยนะคะ นี่ เยิ้มๆค่ะ อันนี้ทากาวก่อนนะคะ ทากาวเรียบร้อยก็แปะลงไปเลยค่ะ แล้วก็ทาข้างบนให้เยิ้มๆค่ะ ทาอีกฝั่งนึงด้วยค่ะ ชิ้นเล็กเสร็จแล้วเดี๋ยวทากาวให้อันใหญ่ก่อนค่ะ สูตรนี้ก็ทำได้ขนมปังสี่แผ่นพอดีนะคะ ทากาวเรียบร้อยค่ะ แล้วก็นี่ ทาเยิ้มๆอีกนิดนึงค่ะ อันนี้ทาตรงนี้ค่ะ อืม น่าทานมากค่ะ อีกนิดนึง เหลือนิดนึงค่ะ อ่า หมดพอดีค่ะ ได้สี่ชิ้นนะคะ ต่อไป เราจะมาโรยน้ำตาลกันนะคะ เริ่มจากชิ้นเล็กๆก่อนค่ะ ก็โรยน้ำตาลตามชอบเลยนะคะ อันนี้คุนหมิงใช้เป็นน้ำตาลเบเกอรี่ค่ะ มันจะเม็ดเล็กๆค่ะ โห มือหนักค่ะ นี่ ต่อไปชิ้นใหญ่ค่ะ หยิบไม่ขึ้นค่ะ นี่ เทลงมานิดนึง อ่า ทั่วพอดีค่ะ นี่ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้คุนหมิงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ